สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกันยายน 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับชาวธนูนะครับได้เป็นไพ่ คิงถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ คิงถือเหรียญ The Moon แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Wands ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ไนท์ถือถ้วยครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีธนูจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกเลยนะครับ เท่าที่ดูสำหรับชาวธนูนะครับอาจจะยังคงต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรืออะไรที่มันเป็นแบบ negative นิดนึงในเรื่องของความรู้สึกที่มันยังค้างคาใจมันยังมีความรู้สึกที่ยังติดค้างในใจของคุณที่อาจจะยังไม่สามารถปลดล็อกได้แบบ 100% เพราะมีไพ่ The Moon The Moon เนี่ยมันคือสัญชาตญาณความคิดความลึกซึ้งหรืออะไรที่มันเป็น negative ที่มันยังค้างคาใจของเราอยู่ให้เราพยายามปรับและเคลียร์มันให้ได้ก่อนนะครับ Knight ถือถ้วย Nine of Cup นะครับหมายถึง คุณเองนะครับ9ถ้วยแปลว่าตัวเราเองอาจจะต้องพยายามอยู่กับตัวเองลำพังสักระยะหนึ่งเพื่อให้เราจะได้แบบเหมือนตัดสินใจหรือคิดหรือได้แบบทบทวนอะไรกับตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วค่อยๆก้าวออกมากับความรู้สึกตรงนั้นแล้วพยายามตัดสินใจนะครับถ้าเรามี passion อยู่คือ Eight of Wands นะครับ Eight of Wands เนี่ยแปลว่าเรายังมี passion อยู่ยังมีความรู้สึกที่ดีหรือถ้าเรายังมีความรู้สึกแบบแรงกระตือรือร้น passion ที่ยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์ King ถือเหรียญพยายามมั่นคงต่อความรู้สึกที่มีต่อตัวเองนะครับ King ถือถ้วยคือเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะต้องแบบ มองถึงความรู้สึกหรืออะไรที่มันเป็นแบบความสำคัญระหว่างเขากับเรานะครับถ้ามีความรู้สึกที่ดีมันก็จะทำให้เป็นเกราะป้องกันคุ้มครองความรู้สึกของเราหรือความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอิทธิพลของดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนปัตตนิอ่อนกำลังลงเป็นปรเกษตรหรือเป็นประนั่นเองนะครับนะได้ตำแหน่งที่อยู่ในเรือนเกณฑ์ของลัคนาด้วยตามจริงเป็นตำแหน่งที่โชคดีที่เราจะได้รับความรักความสัมพันธ์แต่เราต้องรู้จักที่จะต้องปรับและเปลี่ยนแปลงตัวเองเนื่องจากดาวที่เป็นตัวเองเนี่ยมาอ่อนกำลังลงในเรือนคู่ในดวงของเราเนี่ยแปลว่าเราอะต้องพยายามที่จะต้อง เปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้เข้ากับคู่ครองคนรักให้มากขึ้นนี่ไงครับเกิดไพ่ The Moon เราจึงมีความรู้สึกที่เซนซิทีฟง่ายกว่าปกติหน่อยนะครับแล้ว เราอาจจะต้องพยายามอยู่กับตัวเองลำพังสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะต้องตัดสินใจหรือว่าอาจจะต้องคิดแล้วก็เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้สอดคล้องกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์กับเขาให้มากขึ้นทีนี้เรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูเพิ่มเติมนะครับ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวธนู ลัคนาธนูด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่8เหรียญ9ไม้8ไม้10ไม้โอ้โหเรียงกันเลย ใบสุดท้าย2ถ้วยอิทธิพลใต้สำรับ6ถ้วยโอ้โหโชคดีไปอีกสำหรับชาวราศีธนูมันต้องได้แบบนี้แหละครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนคู่ในเรือนที่7และอ่อนกำลังลงนั่นแปลว่าเราแค่ต้องปรับและเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับเขาแล้วทุกอย่างมันจะไปอย่างรวดเร็วว่องไวอย่าง8ไม้กับ8เหรียญนะครับ8ไม้กับ8เหรียญเนี่ยมันเป็นคุณค่าของความรู้สึกที่เราได้รับนะครับมันก็จะทำให้แบบpassion หรือ energy ของเรานั้นมุ่งทะยานพุ่งทะยานนะครับไปสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้นมีความรู้สึกที่แบบมี สัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เกิดการ grow up ได้อย่างเต็มที่ได้อย่างแบบก้าวกระโดดก้าวทวีคูณนะครับในทิศทางที่ดีเพราะว่าเรานะครับได้คำนึงถึงในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์อะไรที่เคยแบกมาอะไรที่เคยเจ็บปวดมาอะไรที่มันมีปัญหามาในอดีตจะค่อยๆคลี่คลายปรับและแก้ไขได้ในทางที่ดีขึ้นอิทธิพลของดาวอังคารโคจรเข้าสู่เรือนกลางฟ้านะครับตำแหน่งบุญกรรมของลัคนา เมื่อแต่ก่อนใช่ไหมครับเคยเล็งกับดาวเสาร์มันเคยแบบความอึดอัดแตกหักมีปัญหากันตอนนี้มันเริ่มเข้าที่เข้าทางเพราะดาวเสาร์เนี่ยโคจรออกไปแล้วนะครับทำให้ดาวอังคารไม่มีศัตรูที่จะมากีดขวางหรือมาปะทะมาชนมาเล็งแล้วนะครับมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นเกิดความรู้สึกที่ดีนะครับและเขาคนนั้นก็จะกลับมาปฏิบัติกับเราไปในทางที่ดีและมีการทวีตกันไปในทางที่ดีมากขึ้นจากไพ่2ถ้วยและ6ถ้วยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ6ถ้วยเนี่ยแปลว่าอะไรที่เคยมีประเด็นมีปัญหากันเนี่ยก็จะ เคลียร์คัดแล้วก็กลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น2ถ้วยหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวหรือสามารถที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่ดี ให้กับกันและกันได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้คอมมิตเมนต์ความรักความสัมพันธ์ได้รับความรู้สึกที่ เต็มไปด้วยพลังงานที่ดีนะครับได้รับการมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันดีขึ้นเห็นใจกันมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันเอื้อเฟื้อต่อกันหรือเห็นถึงคุณค่าของกันและกันได้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่เราแบบมีปัญหามีประเด็นความกดดันต่างๆมันก็จะคลี่คลายมันก็จะแบบ delete ออกจากความรู้สึกในสิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคก็จะเป็นถึงนะจุดที่มีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยเรากับเขาอาจจะมีโอกาสที่จะทวีตหรือปฏิบัติกันในทางที่ดีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรดีนะเหมือนกับได้รับการใส่ใจดูแลกันและกันได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ ทีเนี้ยไพ่บอกว่าใครที่กำลังมีปัญหาหรือมีประเด็นอยู่กับความรู้สึกและยังเนกาทีฟอยู่กับความรู้สึกให้เราพยายามปล่อยวางนะครับอย่างที่บอกไปอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งแล้วพยายามขับเคลื่อนโดยการที่เราต้องมีวิสัยทัศน์มี passion มีความรักความสัมพันธ์ที่ต้องแบบเติมเต็มความรู้สึกนะครับคิงถือถ้วยนะเราควรที่จะต้องพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนความรู้สึกหรือว่าอาจจะต้องพยายามhealing นะครับสิ่งต่างๆให้ดีเนาะแล้วก็พยายามอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นเพื่อที่ต้องฮีลใจของตัวเองให้มากขึ้นคิงถือเหรียญคือพยายามแบบมีแก่นกลางในการที่จะต้องแบบมั่นคงต่อความรู้สึก มั่นคงต่อการกระทำมั่นคงต่ออารมณ์ที่จะไม่อ่อนไหวไม่ sensitive ไปแบบง่ายๆเพราะ The Moon มันมามันทำให้เรา sensitive ง่ายเพราะคุณแบกภาระมากเกินไปเพราะคุณรู้สึกเหนื่อยล้ากับความรู้สึกของตัวเองมากเกินไปแต่ถ้าเราพยายามมั่นคงต่อความรู้สึกแล้วก็เอาตัวเองออกจากปัญหาหรือความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นน่ะนะครับแล้วมองโลกในแง่ดีมากขึ้นคิงถือถ้วยคือพยายามแบบ ใส่ใจดูแลกันและกันให้ดีขึ้นแล้วก็นิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวสร้างความชัดเจนหรือแรงกระตือรือร้นให้กับกันและกันจากหนึ่งไม้ก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้อย่างเต็มที่ทำให้พลังงานของความรักความสัมพันธ์นั้นลงตัวได้อย่างเต็มที่เช่นกันนะครับอันนี้บอกเลยว่ามันเป็นแบบนิมิตหมายที่ดีแล้วก็ได้รับการแบบใส่ใจดูแลแล้วมันเป็นพลังงานบวกดีๆที่เราจะได้รับโอกาสในสิ่งเหล่านี้ดังนั้นเนี่ยควรที่จะต้องทำนะครับในสิ่งเหล่านี้ให้ดีที่สุดและคนที่จะเข้าหาตัวคุณหรือมีอิทธิพลต่อตัวคุณในช่วงนี้ก็จะเป็นคนธาตุดินราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรแล้วก็ราศีธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะครับนะส่วนราศีธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมอันนี้น้อยลงมากว่านะครับ2ราศีธาตุเนาะประมาณนั้นก็จะทำให้ความสัมพันธ์ดูมีอนาคตดูดีขึ้นในเรื่องของรูปแบบความสัมพันธ์ที่เติบโตและพัฒนาดีขึ้นนั่นเองนะครับ ไพ่หนึ่งไม้ยังหมายถึงการ grow up ด้วยนะครับการเติบโตการพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็การเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์เห็นไหมครับแค่เราอาจจะต้องหันกลับมารักตัวเองสักพักหนึ่งนะมันก็จะทำให้เราดูดีมีเสน่ห์มีคุณค่าและมีแรงดึงดูดนะครับมีสิ่งที่ดีเข้ามากับตัวเราเองได้อันนี้เป็นสิ่งที่จะประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ดาวคู่ก็จะโคจรตกในภพเรือน สุภะนะครับเห็นไหมดาวคู่อยู่ในเรือนสุภะมันก็มีโอกาสที่เราจะได้รับโอกาสที่ดีนะครับเป็นตำแหน่งมหาจักรแล้วก็ราชาโชคด้วยอุจจาวิราชด้วยเนาะดาวคู่เนี่ยอยู่ในตำแหน่งสุภะคือการเจริญเติบโตการพัฒนาที่ดีนะครับมันก็จะอยู่ในมุมที่ดีเวที่ดีมากขึ้นทำให้ความสัมพันธ์มันลงตัวได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด support กดสนับสนุนกับช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณครับ